ฮัลโหล สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมทะเลหัวหินค่ะ อันนี้อยู่ที่เขาเต่านู่นค่ะ เขาเต่า วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ เนี่ยภูเขา ข้างบนนู้นจะเป็นวัดนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปวัดเลย ที่นี่ทะเลสวยมากเลย น้ำทะเล น้ำทะเลสวย อากาศร้อนค่ะวันนี้ ร้อนมาก โอเคค่ะ วันนี้พาชมทะเลแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวรรณาสะใภ้สวีเดนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ